สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มืออาจจะบ่ว่างเลยนะครับเด้อ กำลังขนสัมภาระไปงานนะครับ เบิ่งผู้คน
ย่างไป
ย่างก่อน โอ้ย ใครอยู่แดดบดแล้ว ปวดขา มื้อนี้ก็ไปซื้อพาวเวอร์แบงค์แล้วมื้อนี้ก็ได้
ไปซื้อปลาของ
ขนตา เด็กกรุงเทพฯเนาะ เขาก็ไปซื้อของซื้อหยังแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ เมื่อย นอนมากับรถบัสแล้ว ย่างครับพี่น้อง มันคือเหล่แท้มุมนี่
ตอนมากัน ได้เพื่อมาซื้อของทำงาน 3 นาที
วินเวินบ่มีบ่นี่
เราก็เข็นรถ เข็นรถตามไปฮอดตึกเลย
เออ สะดวกสบาย เอามันปวดแขนเนาะ พี่น้องเอฟซี บ่ได้สิมาหาก็มาได้เด้อครับเด้อ หมอชิต
นี่อยู่ในหมอชิต 2
หมอชิต 2 มื้ออื่นอยู่ไส
พรุ่งนี้อยู่บางพลี
ไกลบ่จากนี่
ก็พอประมาณน่ะ ตามชั่วโมงหนึ่ง
มื้อฮือเด้
มื้อฮืออยู่ปลวกแดง LG ปลวกแดง
ไกลบ่
อยู่ระยองนะครับ
ป๊าด
LG ปลวกแดง
ปลวกแดงพุ้น แต่ว่าก็จะได้มามื้อเดียวนี่ตัวสัก ฮะ เออ มาเถอะพี่น้อง หารถก่อน คลิปเดียวแล้วเลย ก่อนไปถึงงานนะครับ บรรยากาศก่อนไปถึงงาน ฮอดงานแล้วให้พี่ๆ เพิ่นถ่าย ขอบคุณครับ ฮะ รถติดบ่นอน ฮะ บ่ เบิดแนวซื้อแล้ว
ยังไม่รู้ว่าตัดเอา เอาคุณสิ
ลัดเอาครับพี่น้อง อันนี้แท็กซี่ อ๋อ มาส่งคนหรือเปล่า เนี่ย โอเคคุณนา อันนี้อีหยัง โอ้ นึกว่าขนมปังอันนั้น เจ้ากินขนมปังนี้อยู่บ่วะ อันนั้นลูกชิ้นอิหยังนะ
อันนั้นมันยังคือ ขนมปลาบ่
ก็ตัวนี้นะ นี่บ่
อันนี้ข้าวกะปิ อ๋อ อันนี้ข้าวกะปิ อันนี้ยำแหนม
นี่บ่ เอานี่บ่ไปฝาก
อันนี้นะ
เออ เป็นตาแซ่บ
ยำเองใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่เขายำให้
พี่เพิ่นยำให้ก็ได้
ยำให้เลยก็ได้ค่ะ เอาแล้ว
เอาจักสามกล่อง
เอาสาม
ขนมปังอันนั้นเลย ก่อนเดินทางนะครับ กิน โอ้ ปวดแขนเลยพี่น้อง แม่ๆ เอ๊ะ เอามาเกิดผู้ใดว่ามื้อนี้ คือ เอาขนมจีบนะครับ
ห้าลูก 45 บาท
ห้าลูก 45 บาท 10 ลูกก็ได้ 10
ใส่น้ำจิ้มหรือแยกจ๊ะ
เอาใส่เลยครับ
10 ลูกก็ได้ เว้าภาษาอีสานก็เป็น
แม่น
พี่เป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานครับ
แม่นบ่
พี่ล่ะ
อยู่บ้านใด
ผมอยู่สกลนคร ผม
อยู่บ้านหยัง
อยู่บ้านอัน อยู่ภูพานสวนสวรรค์
หือ
บ้านสวนสวรรค์อยู่ภูพานครับ
ภูพาน
แม่นครับ
พี่อยู่โคกศรีสุพรรณ พี่คือบ่ได้เคยได้ยิน
บ้านคำเพิ่มแหม บ้านคำเพิ่ม บ้านสวนสวรรค์
ขึ้นไปทางคำเพิ่ม ก็จำได้ จำได้
เอา พี่ก็เป็นคนสกลนครบ่
จ้า
พอดีผมมา มื้อนี้มาเฮ็ดงาน อัน ผมอยู่วงสาวน้อย ผมก็เลยมาหาอา มาผ่านกับเพิ่น แม่น
อ๋อ อยู่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คำเพิ่ม
แม่น
เว้าภาษาผู้ไทยบ่
ก็เว้าลาวแบบลาวปกๆ เลย อยู่ภูพานน่ะ อยู่คำเพิ่ม พี่น้อง เจอคนจังหวัดเดียวกันแหมเฮา พี่เพิ่นเป็นคนสกลนคร โคกศรีพะนะ
ใส่โซ่บ่
ใส่เลย
จักหน่อยนะ
ครับ
ที่อำเภอเมือง เว้าเรื่องภาษายอ แต่
บุญหลายสายยาว แต่ว่า
พ่อแม่บ่พากิน
เอา โอเคครับ คลิปนี้เก็บไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวฮอดงานผมจั่งสิรายงานอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ